สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางวัฒนชัยเจริญบ้านนะครับ ก็ มีรถมานำเสนอนะครับ ส่วนท่านใดที่เข้าติดตามแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด Subscribe ให้กับวัฒนชัยเจริญบ้านด้วยนะครับ หรือว่ารถบ้านมือสองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับ พามาดูเจ้า Toyota นะครับ Yaris คันนี้จดทะเบียนปี 2013 นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ วันก่อนนะครับเคยรีวิวตอนได้มานะครับ ก็ยังไม่ทำความสะอาด วันนี้ทำความสะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาลองขับอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูตัวรถครับ สภาพตัวรถ สีเดิมบางนะครับ สีเดิมบางทั้งคันนะครับ แม็กนะครับเป็นแม็กของเขานะครับ อยู่ที่เป็นขอบ 15 นะครับ ยางเปอร์เซ็นต์ยางของเขาเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ 60-70%ยางปี 2017 นะครับ ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ไฟนะครับตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะครับ ให้ทรงสปอร์ตนะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เมื่อรถ ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ที่วิ่งมานะครับ จะมองได้เห็นง่ายกว่าไฟที่อยู่แก้มนะครับ สวยนะครับ มาดูสีพวกนี้คือสีเดิมโรงงานนะครับ นี่คือสีเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ มาดูภายในไปด้วยนะครับ ภายในนะครับเป็นนะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเซ็นทรัลล็อกนะครับ ปรับกระจกมองข้างได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีโหมดพับกระจกนะครับ เป็นตัว E นะครับตัว E พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเบี้ยวนะครับ เป็น airbag นะครับ airbag คู่หน้านะครับ ทั้งคนขับและข้างคนขับนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มาดูนะครับความเดิมนะครับ วันนั้นลืมนะครับ ลืมพาดูนะครับ ดูเม็ดอาร์คครับ เห็นชัดเจนไหมครับ เม็ดอาร์คเดิมๆครับ พวกนี้เดิมๆหมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูนะครับนี่ครับดูเข้ามาซูมเข้ามาได้เลยนะครับ ดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ เห็นเม็ดอาร์คไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูด้านล่างด้วยนะครับ ดูไม่ยากนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นดินเฉยๆนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเม็ดอาร์คไหมครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ บ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะครับ ไม่มีชนทั้งด้านบน ไม่มีชนทั้งด้านล่างนะครับ คือเดิมของเขาเลยนะครับ ขอใส่แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาชมต่อ นะครับน็อตไม่มีขยับคันนี้นะครับ มาดูเรื่องหัวน็อตนะครับ หัวน็อตไฟประตูนะครับ บานพับไม่เคยแกะนะครับน็อตนี่ครับเป็นสีขาวเหมือนกันกับ Vios สีขาวนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวบานพับนะครับกับโคมบอดี้รถนะครับ จะประกอบมาพร้อมกันชุบพ่นสีนะครับ แล้วทีนี้จะประกอบแผงประตูทีหลังนะครับน็อตของเขาจะเป็นสี เนื้อเหล็กนะครับ ชุบสีนะครับ มาดูนะครับ ประตูฝั่งนี้บ้างนะครับ เป็นกระไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ เป็นเบาะนะครับ เป็นแผงประตูผ้าเบาะผ้าลายของเขาเองเลยนะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับ เห็นไหมครับเม็ดอาร์ค นี่ครับไล่ดูครับเดิมๆนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับไม่เข้าไม่มีเข้าไม่มีชนนะครับไม่คว่ำแน่นอนนะครับ ไม่มีชนนะครับคันนี้เดิมๆนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับ รถใช้งานอยู่ที่วาปีปทุมนะครับคันนี้ นะครับในเขตทางนั้นนะครับ แต่เป็นป้ายกรุงเทพเฉยๆนะครับเนื่องจากรถ ประมาณช่วงปีนี้นะครับส่วนมากก็ สามารถเลือกได้นะครับเลือกได้ทั้งกรุงเทพและก็ ป้ายทะเบียนตาม โชว์รูมที่เราซื้อรถนั่นเองนะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้นะครับไฟท้าย จะเป็นตัวสุดท้ายของ Yaris นะครับกันชนท้ายจะเป็นทรงทับทิมแบบนี้นะครับไฟทับทิมแบบนี้เป็นตัว E นะครับ มาดูนะครับ ด้านท้ายนะครับดูความเดิมนะครับเม็ดอาร์คเห็นไหมครับเห็นชัดเจนไหมครับไม่เคยพ่นสีนะครับเม็ดอาร์คนี้ของเขาเดิมนะครับเดิมหมดเลยน็อตฝาท้ายไม่เคยขยับนะครับฝาท้ายเป็นฝาเดิมโรงงานเลยนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คนะครับสวยๆนะครับคันนี้สวยๆเลย นะครับไล่ดูซีลฝาท้ายครับ นะครับเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับทีนี้เรามาดูหลุมยางอะไหล่นะครับ การดูหลุมยางอะไหล่นะครับดูเพื่อสังเกตว่ามีติดแก๊สไหมนะครับเคยติดแก๊สถอดแก๊สไหมเคยติดเครื่องเสียงไหมนะครับหรือว่ามีการชนท้ายไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ครับตัวนี้มียางอะไหล่นะครับเครื่องมืออยู่ครบแม่แรงจะอยู่ใต้เบาะด้าน ข้างคนขับนะครับอยู่ด้านใต้นะครับแม่แรงนะครับมาดูเม็ดอาร์คนะครับเห็นไหมครับ พวกนี้แค่ยังไม่ทำความสะอาดไม่ใช่สนิมนะครับเป็นคราบดินคราบฝุ่นเฉยๆนะครับเห็นเม็ดอาร์คไหมครับซีลนี้เป็นซีลเดิมโรงงานซีลเดิมของโตโยต้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราเข้าใจถึงลายผลิตของเขานะครับเขาจะยิงนะครับแล้วก็ใช้แปรงทานะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับกันสนิมรอยต่อของชิ้นเนื้อเหล็กระหว่างหลุมกับด้านข้างนะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับเห็นไหมครับ ดูยางอะไหล่นะครับเส้นนี้ไม่เคยลงพื้นนะครับดูขอบเส้นนะครับขอบเส้นจะเห็นสีฟ้าๆนะครับนี่คือเดิมๆนะครับดูเวลาดูนะครับดูให้สุดนะครับจะเห็นซีลเดิมนะครับเบ้าไม่มีบุบไม่มีรอยเคาะนะครับ พวกนี้จะเดิมๆหมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับอย่าลืมนะครับดูด้านล่างนะครับผมบอกถึงว่ารถมีการชนด้านล่างไหมนะครับเราให้เราส่องดูด้านล่างนะครับ ให้เราส่องดูด้านล่าง เห็นไหมครับพวกนี้เดิมนะครับไม่มีการบุบเคาะหรือพ่นสีดำกันสนิมหรือสีใหม่นะครับนี่คือสีเดิมโรงงานเขานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูด้วยตาเปล่าค่อนข้างเห็นได้ชัดอยู่นะครับดูไม่ยากนะครับแล้วก็นะครับตัวนี้ มีไฟถอยนะครับมีไฟถอยนะครับ มีไอตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับพูดผิดนะครับ นี่ครับมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ดูความเดิมนะครับ ดูไม่น่าความเดิมเห็นไหมครับ ไม่น่าความเดิมนะครับ นี่ครับเดิมหมดนะครับเดิมหมด เบื้องต้นผมเช็คหมดอย่างละเอียดแล้วนะครับก่อนที่จะมารีวิวอีกทีนึงนะครับ นี่ครับเป็นไฟฟ้าเช่นกันนะครับคันนี้ก็เป็นไฟฟ้าเช่นกัน มาดูประตูข้างคนขับนะครับสวยงามนะครับไม่สกปรกนะครับไม่ขาดไม่ยุ่ยนะครับ airbag อยู่นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับก็ เป็นเกียร์ออโต้นะครับแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับโตโยต้าอย่าลืมนะครับเพจของเขานะครับถ้าเป็นตัวปีประมาณนะครับ2005 2006 2007 ขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Yaris หรือ Vios นะครับ เพจของเขาจะอยู่ด้านข้างนะครับเสาบีด้านซ้ายนะครับนี่ครับจะบ่งบอกนะครับเรื่องเลขตัวถังนะครับ เลขเครื่องรหัสเครื่องนะครับ CC ของเครื่องยนต์แล้วก็เลขตัวถังทุกอย่างจะอยู่นี้หมดนะครับ เป็นส่วนหนึ่งบ่งบอกนะครับหากไม่มีตัวนี้ครับไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้ นะครับ มาดูนะครับภาษีคันนี้อยู่ที่20 กุมภาพันธ์ 65นะครับ20 กุมภาพันธ์ 65มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ดูที่หัวน็อตนะครับไม่มีการขยับไม่มีการขันนะครับไม่เคยแกะนะครับไม่เคยแกะทำสีไม่ว่าจะโดนชนหรือเปลี่ยนฝากระโปรงไม่มีนะครับ ดูซีลครับซีลเดิมๆไล่ดูนะครับ ไล่ดูนะครับ โตโยต้านี่ครับคือฝากระโปรงแท้ของเขานะครับสีของเขาเลยนะครับไม่มีว่าเอาสีบอลมาแล้วก็มาพ่นนะครับนี่คือสีฝากระโปรงเขาเองนะครับเพราะว่าหัวน็อตไม่มีการถอดรับรองไม่มีการชนแน่นอนนะครับ นี่ครับ สติกเกอร์แอร์นะครับสติกเกอร์กันรอยอยู่ครบหมดเลยนะครับดูหัวน็อตต้องไม่ขยับทั้งสองฝั่งนะครับนี่ครับ คือไม่ขยับสองฝั่งก็คือไม่มีเบียดซ้ายเบียดขวานะครับ มีชิ้นนี้เคยทำสีนะครับชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับกับกันชนหน้านะครับจะประมาณนี้นะครับที่ทำตามที่ดูนะครับก็ประมาณ2ชิ้น แล้วก็เบ้าโช้คนะครับเห็นไหมครับ OR นะครับ เบ้าโช้คเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมไม่มีแตะนะครับไม่มีการชนหนักไม่มีนะครับนี่ครับเบ้าโช้คเดิมๆอ่ะนี่ครับ เครื่องคันนี้นะครับเป็นรหัสนะครับ 1NZ นะครับหรือว่าเครื่อง 1,500 cc นะครับเป็น VVTi นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับให้กำลังดีแล้วก็เครื่องนะครับทนมาก มีมาตั้งแต่รถปี 2003 นะครับตั้งแต่ Vios ตัวแรกๆนะครับจนยันปัจจุบันนะครับประมาณปี 2015-16 นะครับยังใช้เครื่องตัวนี้อยู่นะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ นี่ครับเครื่องยนต์นะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับกำลังดีไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ ดูนะครับ กำลังอัดนะครับไม่มีไอนะครับ ดูระบบน้ำนะครับ เพราะว่าผมวิ่งมานะครับประมาณ 4-5 กิโลนะครับปล่อยให้แรงดันออกก่อนนะครับ นี่ครับ ดูเลยครับนี่ครับ น้ำไม่ดันนะครับน้ำไม่ดันนะครับ ก็แบตก็เป็นแบตค่อนข้างใหม่นะครับสภาพยังดีเจ้าของใช้รถค่อนข้างทนุถนอมนะครับตำหนินะครับส่วนตำหนิจะมองเห็นนะครับก็คือกระจกหน้ามีสะเก็ดหินนะครับแต่ยังใช้งานได้อยู่นะครับแต่ละราคาได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ไม่ยากนะครับ แล้วก็จะมีตำหนิของกันชนหน้าเหมือนเดิมนะครับนิดหนึ่งนะครับ ไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับเดี๋ยวเราลองขับนะครับทีนี้ ส่วนเล่มทะเบียนนะครับเล่มทะเบียนเราก็ ไม่ได้ถือมานะครับเดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจก็สอบทักทางไลน์มาเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับ แล้วก็นี่ครับดูเรื่องของกระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ไฟฟ้าใช้งานได้นะครับด้านหลังนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ นะครับพวงมาลัยนะครับตัวนี้ให้ทรงสปอร์ตมากนะครับขับดีนะครับผมเป็นพวงมาลัยเบี้ยวแล้วนะครับก็จะมีในหลายๆรุ่นหลายๆตัวนะครับเป็นตัวพิเศษส่วนมากนะครับแล้วก็ ดูในเรื่องของไมล์นะครับคันนี้วัดรอบใช้งานได้ความเร็วใช้งานได้คันนี้วิ่งอยู่ที่ 180,000นะครับรถมือเดียววิ่ง 180,000นะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับของ Toyota นะครับ ทีนี้นะครับ ส่วนกุญแจนะครับของเขาเป็นรีโมทนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับเดี๋ยวพาลองขับนะครับ คันนี้ครับจดทะเบียนปี 2556 นะครับ ปี 2556 ส่วนราคาก็อยู่ที่ 249,000 บาทนะครับเดี๋ยวพาลองขับครับว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับที่เบอร์ 098 นะครับ 2744279 ที่เบอร์ 0982744279 นั่นเอง ID Line ผมนะครับ 094 นะครับ 4754441 นะครับ อยากมาดูตัวจริงลองขับคันนี้นะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับก็มาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับส่วนท่านใดไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลามาก็ แจ้งรายละเอียดทางไลน์นะครับมัดจำมา 10,000 นะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับเปลี่ยนให้ของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ เปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวเราลองขับนะครับ เล่มชุดโอนพร้อมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ มาดูการขับขี่นะครับ ดูการขับขี่ ก็ เกียร์ลั่นปกตินะครับอัตราเร่งดีนะครับโตโยต้านะครับ อัตราเร่งดี เป็นรถมือเดียวนะครับเป็นรถมือเดียว การขับขี่นะครับ 0 ถึง 100แป๊บเดียวนะครับ ตัวนี้เครื่อง1,500นะครับ เครื่อง1,500ผมว่าโอเคนะครับ ในเรื่องของ เดินทางไกลข้ามจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2-3 จังหวัดนะครับ เครื่องตัวนี้ นะครับขับดีอัตราเร่งแซงดีนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักอัตราน้ำรับหนักได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ช่วงล่างของเขานะครับถือว่าดีนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจคันนี้นะครับ อยู่ที่ 249,000 บาทนะครับ เป็นราคาเงินสดนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ จัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับ เป็นปีที่จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับสำหรับของผมนะครับ ก็ บวกเพิ่มอีก 20,000 นะครับ บวกเพิ่ม 20,000 นะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับ ไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับ ภาระหนี้ไม่เยอะมากกว่ารายได้ของค่างวด 2 เท่านะครับ ก็จัดคนเดียวได้เลยนะครับ จัดคนเดียวผ่านนะครับ แต่ขอเป็นในเขตภาคอีสานนะครับ เพราะว่า ไฟแนนซ์ก็จะวิ่งให้ได้ไม่ไกลมากนะครับ แล้วก็ระยะเวลามันก็จะค่อนข้างทำให้เร็วขึ้นนะครับ หากไกลจังหวัดไกลเกินไปมันก็จะยากนะครับ ครับ ก็ท่านใดสนใจคันนี้ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กับวัฒนชัยเจริญบ้านด้วยนะครับ เพื่อจะหารถดีๆนะครับ มานำเสนอให้ท่านดูนะครับ เลือกซื้อเลือกหานะครับ แล้วก็ ท่านใดที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อยู่นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพร้อมกับเจ้าตัว Yaris นะครับคันนี้นะครับ ขอบคุณครับ